รายงานพิเศษในวันนี้นะคะ เราไปติดตามข้าราชการพลเรือนดีเด่นของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่ได้มีการรับรางวัลครุฑทองคำปี 2563 นะคะ ซึ่งท่านนี้ปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจแล้วก็มุมานะ เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ มุมานะอดทน เกิดประโยชน์ ในการพัฒนาประเทศ พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดจันทบุรี ได้ประชุมพิจารณาคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ปีนี้มีข้าราชการร่วมส่งผลงานเข้าประกวดทั้งสิ้น 9 ราย มุ่งมั่น แก้ปัญหาพัฒนาแบบมีส่วนร่วม ส่วนรวมต้องมาก่อนคือหลักการทำงานของนายวีระพวงผู้นายอำเภอมะขามที่ยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานมาตลอดระยะเวลา 26 ปีของข้าราชการกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย หนึ่งในข้าราชการพลเรือนดีเด่นของจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2563 ผู้ปฏิบัติงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขดูแลประชาชนในท้องถิ่นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
คือการทำงานในหลักใหญ่ๆของข้าราชการฝ่ายปกครองเนี่ย ถ้า กล่าวโดยรวมก็คือการบำบัดทุกข์บำรุงสุข นะฮะทีนี้การเข้าสู่ เป้าหมายอย่างนั้นเนี่ย เราก็เลยต้องมีหลักในการทำงานว่าเราจะ ร่วมกับทุกภาคส่วนไปในทิศทางใดนะฮะ ส่วนงานของ องค์การปกครองในสังกัดที่เราสังกัดเนี่ยเป็นงานที่ ต้องเกี่ยวพันกับหลายๆส่วน กับพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับกับส่วนรวมนะการอาศัยการมีส่วนร่วมเนี่ยสำคัญที่สุด ในเรื่องของงานที่จะประสบความสำเร็จหรือบรรลุเป้าหมาย คือบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ
นางสาวปัทมาอิ่มผ่องผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะเคียนทองผู้ที่มุ่งมั่นให้ความรู้แก่เด็กนักเรียนในท้องถิ่นทุรกันดารสร้างเกราะป้องกันภัยยาเสพติดทั้งที่มีโอกาสย้ายไปอยู่ในโรงเรียนที่สะดวกสบายใกล้เมืองมากกว่านี้แต่ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นพัฒนาเยาวชนอันเป็นอนาคตที่สำคัญของชาติจึงเลือกทำงานพัฒนาโรงเรียนในท้องถิ่นชนบทให้เด็กๆมีความรู้มีความเท่าเทียมกับโรงเรียนอื่นๆ
ค่ะรู้สึก ภาคภูมิใจนะคะภาคภูมิใจมากที่ได้ทราบข่าวว่าตนเองนะคะได้รับรางวัลครุฑทองคำในปีการศึกษา 2563 ในครั้งนี้ค่ะเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการที่โรงเรียนวัดตะเคียนทองก็มีความมุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียนนะคะพัฒนานักเรียนพัฒนาโรงเรียนแล้วก็พัฒนาสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่ก็คือเราอยากจะพัฒนาให้โรงเรียนของเรานะคะมีมาตรฐานทัดเทียมกับโรงเรียนอื่นๆเขาอะค่ะ
ด้านนางขวัญใจโพธิพัฒน์หัวหน้ากลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลขลุงที่ใส่ใจในรายละเอียดการดูแลผู้ป่วยช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งผู้ป่วยต้องใส่ใจเป็นพิเศษจึงมีความตั้งใจที่มุ่งมั่นในการอุทิศตนดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด
ในการทำงาน ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม สิ่งแรกที่พี่นึกถึงก็คือผู้สูงอายุของอำเภอขลุงนะคะ ซึ่งสังคมปัจจุบันนี้ เราจะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีหลายคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เป็นผู้ป่วยที่ ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะในคนไข้ที่เรียกว่าต้องได้รับการดูแลแบบประคับประคองนะคะ พี่ก็เลยเกิดแนวคิดว่า จะช่วยผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ ให้ได้รับการดูแลให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ